ครับสวัสดีครับผมปั๊มนะครับพานุพงศ์อุดมศิลป์ครับเป็นประธานแฟนคลับของสโมสรราชบุรีครับผมครับก็สำหรับเสื้อตัวนี้นะครับเป็นเสื้อเยือนของปีฤดูกาลที่แล้วนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าในเมืองไทยในประเทศไทยไม่มีนะครับจะบอกว่าเหมือนเอ่อเหมือนเชลติกมันเป็นคลาสสิกซึ่งผมเชื่อว่าในหลายๆสโมสรไม่มีมีเฉพาะสโมสรราชบุรีทีมเดียวที่ทำออกมาครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเสื้อคลาสสิกคู่ใจเวลามาเชียร์ไหม
ก็ใช่ครับเวลาที่เราอยู่บ้านหรือว่าใส่ไปเที่ยวเนี่ยผมจะใส่ตัวนี้ชอบชอบเพื่อนที่อยู่เชียงใหม่เพื่อนที่อยู่สงขลาผมไปคิงครับสงขลาผมเอาตัวนี้ไปว่าแฟนบอลสงขลาก็อยากสั่งซื้อแต่มันไม่มีแล้วครับ
ชอบเสื้อตัวนี้ครับเพราะว่าข้างในตัวมันจะมีตัว texture แล้วก็สีมันจะสวยมากเวลายิ่งอยู่กลางสนามจะสวยแล้วก็เด่นมากครับ
เสื้อสวยแล้วก็มันดูมี ดูคลาสสิกดีครับแปลกแล้วก็สวยด้วยครับโทนสีขาวเขียวกำลังมาแรงครับ
มันไม่เหมือนใครดีครับมันไม่มีสโมสรในไทยไม่มีลายนี้ไม่ไม่มีทำประมาณนี้ครับก็เลยชอบแล้วมันไม่ค่อยมีทีมในไทยทำนะครับ
ชอบครับเวลาใส่ตัวนี้มักจะชนะทุกทีครับผม
อันนี้เป็นเคล็ดเหรอ
ไม่ทราบเหมือนกันนะส่วนตัวพอใส่ตัวนี้ปุ๊บสีเนี้ยในบ้านชนะตลอดเลย ครับผม